สวดมนต์ภาวนาไม่มีอะไรฮะทำหัวมันโล่งๆไม่ต้องคิดอะไรไอ้โล่งๆเนี่ยมันจะรู้ทุกอย่างฮะ ถ้าอยากรู้มันรู้ทุกอย่างฮะยกเว้นไม่อยากจะรู้ ครูบาอาจารย์ก่อนๆนะ ท่านไม่อยากรู้อะไรท่านรู้เอง อยากรู้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร แต่มันรู้เองนั่นเอง เหมือนเราสวดมนต์ไปนานๆเข้าเนี่ยบางคนมีนิมิตแล้ว ใช่ไหมมันมาได้ยังไง เรื่องราวไงบางที เห็นไปข้างหน้านู่นนะบางคนนะเห็นนิมิตไปข้างหน้ามันมาได้ยังไง เห็นแล้วเอ้าเป็นจริงด้วยเอ้า มันเห็นได้ยังไง ก็ปัจจุบันมันมาจากอดีต ใช่ไหมปัจจุบัน อดีตปัจจุบันและอนาคต อนาคตจะเกิดคือมาจากอดีตมาจากปัจจุบันและอนาคต <laughs> มนุษย์ยุคนี้ทำไมถึงฆ่ากัน เพราะมันสร้างอาวุธไง มันยังสร้างอาวุธไม่หยุดนะไม่หยุดสร้างนะ มันไม่หยุดมันก็ต้องฆ่ากันเอง ใช่ไหมล่ะ เหมือนแผ่นดินไหวเอาแผ่นดินไหวยุคนี้นะ มันไหวไม่หยุด มันต้องมีภัยธรรมชาติแน่นอนเพราะฉะนั้นเตรียมตัวตายได้ ไหนจะภัยธรรมชาติไหนจะโรคระบาดโรคระบาดมันไม่หยุดเอ้ามันต้องมีอีกเรื่อยๆแหละ โอ้ ไม่ได้ปลอดภัยนะเนี่ย ผู้ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยผู้ที่อยู่ตรงนี้เลยเนี่ย ผู้ที่ไม่ไปไหน ไม่เสวนากับใคร <laughs> ยิ้มยิ้มอย่างเดียวนี่ปลอดภัย <laughs> เพราะไม่มีคลื่น <laughs> ไม่มีคลื่นที่นำมาไงไอ้ผู้ที่ นำโลกมาคือมาจากข้างนอก มาติดข้างในใช่ไหมล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้น สวดมนต์ไป แผ่เมตตาไปพิจารณาไปนี่สวดมนต์นี่แหละ เวลาเราสวดเนี่ย พุทธมนต์มาที่เราเต็มๆเลยนะ ยิ่งสวดคนเยอะๆเนี่ยสว่างนะจิตเราสว่างแทงไปสิ อธิษฐานไปสิ ให้ญาติเราให้พี่น้องเราให้ใครก็ได้ ก็ดูผลงานเนี่ย ผลงานที่เราแผ่ มันได้ไหม ประมาณนั่นแหละ มันจะมีประโยชน์ ถ้าไม่มีประโยชน์นะท่านไม่ให้เราสวดหรอก ท่านถึงบอกว่าสวดแล้วมีประโยชน์เองจะหยุดทำไมแล้วท่านบอก ใช่ไหมล่ะ <laughs>